เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟมาตรฐานนะผมก็มาตามแบบว่าตามใจทุกคนเลยเนี่ย ก็มีหลายคนเลยครับที่ผมเห็นนะพี่เป็นเล่นมาตรฐานให้ดูหน่อยก็จัดไปเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นมาตรฐานให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่าเพราะว่าผมมาคนเดียวไง มาตอนนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาครับของก็โอ้โหบอทมันจะยิงอะไรกันนี่ เดี๋ยวเราก็ต้องไปฟาร์มกันก่อนครับ ก็ให้ถึงเลเวลสักประมาณสามยัง ยังไม่จบอีกบอทเนี่ย โอ้โหไอ้แฮปเราก็ไม่ต้องสนใจมันนะตอนนี้ผมก็ต้องฟาร์มให้ถึงสักเลเวลสามครับ แล้วก็จะได้เป็นปืนกลมือครับ ผมก็จะไปไล่ยิงคนนะนี่วันนี้เรามาแบบแค้นคนนะครับ จะมาไล่ยิงคนนะหรือว่าจะให้คนอื่นยิงเราวันนี้ก็ไปกันก่อนแล้วกันนะครับ ขอให้มีปืนก่อน เมื่อกี้มันก็มีคนยิงอยู่แถวนี้ครับ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะมาเปล่า ผมก็มีแค่ปืนลูกโม่ครับ กระสุนก็ห้านัด ยิงมันไม่ตายแน่นอนอ่ะมาเดี๋ยวเราก็รีบๆฟาร์มครับ ผมก็ต้องเอาให้เลเวลสามไวๆครับทุกคน เราก็จะได้มีปืนสู้ไงอ่าได้เกราะหนังมาครับ ก็เป็นรองเท้ากับกางเกง ไปครับ ฟับ เออ ร่วง เฮ้ย ได้เกราะมาว่ะ เฮ้ย เราเตะได้ด้วยอ่ะทุกคนดูดิ ไปดิ เออ เอาหาย เตะบอทได้ด้วย ตอนนี้ผมก็จะอัพเป็นเลเวลสองเลยครับ อีกครั้งหนึ่ง เออ อัพเลเวลสองแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้เป็นเตามาครับทุกคน เราก็ฟาร์มอีกสักเลเวลหนึ่งครับ เราก็จะได้มีปืนสักที จะถึงเลยครับทุกคน โอ้โห เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็ฟาร์มจนมืดเลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็กลับบ้านก่อนแล้วกันครับ แล้วก็อุตส่าห์ได้แบบ quest มานะ นี่เราก็กดรับมาด้วยครับ เป็นภารกิจนะ มันก็จะได้เป็นเหล็กคายพวกนี้ครับ ได้เป็นอะไรนะ ไปครับกลับบ้านไปครับปืน ตอนนี้บ้านเราก็ยังไม่แข็งแกร่งเลยครับ แล้วก็เอาแค่นี้พอนะ ไม่รู้ว่ามันจะมีคนมา raid เปล่า เราก็ขอทำโต๊ะก่อนครับ ก็เป็นโต๊ะสอง มันก็สามารถจะคราฟปืนได้นะ เราก็อัปเกรดไปเลย สามร้อยอะไรครับ โอเคเราได้เหล็กหายมาด้วยครับ ป่ะเดี๋ยวเราก็จะได้ครับปืนกัน อันนี้ผมก็ได้ไปฟาร์มมาแล้วครับก็ได้ครบเลยนะพวกสปริงพวกนี้เนี่ย เออ quest เรา เรียบร้อยครับมา บอกเลยครับว่ามันแน่นอนถ้าเรามีปืนเนี่ย กดครับไปเลย ตอนนี้ก็เหลือเหล็กไฮที่บ้านไว้ด้วยครับมันก็ บำรุงตู้ครับเผื่อว่าเราจะอัพเป็นเหล็กไฮไง โอเคครับก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับของฟาร์มนะ เราก็ไปหายิงคนกันก่อนนะครับเผื่อว่าเราจะยิงพวกที่รวยๆไงมันฟาร์มปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ดักฟาร์มด้วยครับ เราก็จะรวยทางลัดนั่นเอง ตามนี้ครับเราก็ใส่เกราะของดีเลยครับนี่เกราะกระดูก ไปครับทุกคนตอนนี้เราก็พร้อมเลยนะ ตอนนี้ผมก็ ขอไปยิงบอทแล้วกันนะครับก็เป็นบอททหารตรงนี้นะ แล้วก็จะเอาเป็นการ์ดเขียวครับในเต็นท์เนี่ยมันก็มีการ์ดเขียวด้วยนะ มันจะอยู่ในกล่องครับทุกคน เราก็จะไปฟาร์มพวกเมืองนะเผื่อว่าเราจะได้ปืนดีๆกว่านี้ไงนี่ได้ FAMAS ก็ยังดีครับ อ่าเราก็ ยิงไปปุ๊บเนี่ยแล้วก็แอบไปเลยบอทมันก็จะยิงเราไม่ได้ครับ ก็ตัวนี้ด้วย เออ แลกๆกันไปครับ นี่สลับไป ในเต็นท์มันก็จะมีกล่องไงสำหรับใครไม่รู้เนี่ยก็ มาเอากันได้ครับ ร่วงไปตัวหนึ่ง แล้วก็ดูคนด้วยครับทุกคนเดี๋ยวมันจะมีแบบคนมาดักเรานะมันมีเสียงปืนไง โอเคไปครับ ข้างในเต็นท์เลยมันจะมีเป็นกล่องนะ นี่ อ่าได้หน้ากากมาด้วยพอดีเลย โอเคเราก็ได้การ์ดเขียวเลยครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ ขอไปเมือง airport แล้วกันครับไม่รู้ว่า airport เนี่ยมันจะเป็นการ์ดสีอะไรนะก็ ลองไปดูก่อนแล้วกันนะครับผมว่ามันเป็นการ์ดเขียว ป่ะทีนี้ผมก็อยู่ใกล้ airport ด้วยครับ แล้วก็เดินไปเลย ผมก็ขอไปเก็บผ้าก่อนนะครับทุกคน เราก็จะทำเป็นผ้าพันแผลนะ ไปเลยครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอคนเลยนะตั้งแต่ได้ปืนมาเนี่ยโอ้โหเงียบไปเลย อ่ามีคนตามหลังมาครับฟับ เออเจ็บไปดิ นี่ครับแอบเนียน มาอีกเม็ดหนึ่ง ร่วง โอ้โหเป็นไงครับมันย่องตามเรามาว่ะผมว่า ตั้งแต่ที่ค่ายโจรเมื่อกี้อ่ะที่ผมไปยิงแบบยิงบอลน่ะ มันก็น่าจะตามมานะ โอ้โหเนียนเลยครับดีที่ผมแบบว่าหันหลังไปเมื่อกี้นะเห็นมันพอดีเลย นี่ก็ได้ปืนมาฟรีครับ อ่ะก็ไปกันต่อครับทุกคน Airport หวังว่าไม่มีใครตามเรามาอีกแล้วนะ ก็ ดูหลังไว้ด้วยครับตอนนี้ผมก็มาคนเดียวไง บอกเลยครับว่าพวกนี้มันก็น่าจะเล่นเป็นตี้นะมันก็มีด้วยครับเพราะว่าเราเล่นเป็นมาตรฐานไง อันนี้เป็นห้องการ์ดสีอะไรวะเนี่ย เป็นห้องเขียวหรือว่าโอ้โหเป็นห้องฟ้าว่ะทุกคน จบเลยการ์ดฟ้าเราก็ยังไม่มีนะ มาเดี๋ยวเราก็ลองไปดูอีกห้องหนึ่งครับผมว่ามันจะเป็นการ์ดเขียวนะ โอ้โหสีม่วงป่ะ เราก็ไปฟาร์มเป็นเมืองล่างแล้วกันครับ สายล่างครับมันก็จะมีเป็นการ์ดเขียวนะมันก็ จะ drop เป็นการ์ดเขียวตลอดเลยครับเมืองนั้นอ่ะแล้วก็ไปกันเลย แล้วก็มีแค่การ์ดเดียวเองไง เมื่อกี้มันมีคนยิงว่ะทุกคน นี่เห็นปะ มันย่องอยู่หน้าเราเลยว่ะให้ผมก็ ขอย่องไปดูก่อนนะครับว่ามันยิงกับใครนะ เราก็จะไปแบบ แอบย่องยิงที่หลังนะ ขอเนียนๆก่อนแล้วกันนะครับ นะมันย่องอยู่ครับทุกคนมาจัดเลยแล้วกัน โอเคโอ้โหทำไมมันหน่วงอย่างวะเนี่ย กระตุกจังวะทุกคน อีกตัวหนึ่งครับ โอเค เฮ้ย ทำไมมันหน่วงจังวะ ตอนที่ผมยิงเมื่อกี้เนี่ยหน่วงเลย รู้สึกว่าโคตรแหลกเลยทุกคน
I'm on your side.
เมื่อกี้มันยังมีแบบเสียงปืนนะ อยู่แถวๆบ้านข้างหน้า ผมก็ขอเก็บของก่อนแล้วกันครับ นี่ได้เป็นพวกอะไหล่แล้วก็เป็นไม้ครับ บ้านข้างหน้ามีคนแน่นอนนะครับ แล้วก็ รอดูในศพนี้ก่อนนะครับว่าของดีเปล่า ถ้าของไม่ดีนี่เราก็ไปบวกกันเลย อ่าศพก็อยู่ตรงนี้เลยครับ โอเค โอ้โห มีของแต่งด้วยครับทุกคน ผมว่า คนนี้น่าจะไปเปิดการ์ดห้องแน่นอนอ่ะ เออ เป็นห้องสี่นะ โอ้โห กระเป๋าเต็มเลยว่ะ โอ้ ตอนนี้อะไรผมก็สามร้อยเลยครับ บอกเลยครับว่าฟาร์มโคตรไวเลยนะ ก็ ได้จากพวกนี้แหละ ผมยังไม่ได้ฟาร์มเลยอ่ะ นี่เห็นแล้วก็ ทิ้งไปเลยครับ นี่ผมเอาไปเก็บต่อดีกว่าว่ะ มีด แล้วก็เอาติดตัวไว้ด้วยครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีมีดเลย ไปครับ เดี๋ยวผมก็ไปทำแคมป์ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน แล้วก็ไปเก็บของนะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูตัวที่แบบว่า มันยิงแถวแถวบ้านใหญ่อ่ะ แล้วก็จะปล่อยไม่ได้ครับ มันอยู่ใกล้ๆเรา แล้วก็ทำแคมป์แถวๆนี้แล้วกันครับทุกคน โอเค เราก็เอาแค่นี้พอครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะ เพราะว่าเราก็จะเก็บของชั่วคราว นี่ อะไหล่ด้วย โอ้โห อย่างเยอะเลยครับ แล้วก็ทำกล่องไว้ด้วยครับทุกคน ของก็ เริ่มเยอะเลยเนี่ยในตัว โอเค พร้อมเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะลองไปดูที่บ้านใหญ่เมื่อกี้ครับ ไม่รู้ว่า มันเป็นบ้านแคลนหรือว่ายังไงนะ ก็ ถ้าบ้านแคลนนี่บอกเลยครับว่าผมจบเลยนะ เราก็ไปคนเดียวไง แต่ก็จะลองไปดูครับ เพราะว่า เราจะไปดักยิงได้ไง จะได้แบบของดีๆ ไปกันเลยครับ ตอนนี้เห็นหนึ่งคนว่ะทุกคนมันยืนอ้าวมันวิ่งละ โอ้โห น่าจะเป็นบ้านมันว่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆย่องตามไปครับ บอกเลยครับว่าแถวนี้บ้านเยอะจริง สองสามหลังเลยเนี่ย ดูดิ แต่ว่ายังไม่เห็นตัวเลยนะเห็นแค่ตัวเดียวเมื่อกี้อะ เราก็ นี่ เข้าไปเลยครับแล้วก็กระโดดด้วยครับทุกคนมันก็ จะลดเสียงแบบเสียงเท้าเรานะ ตอนที่เรากระโดดเนี่ยเสียงมันจะหายครับ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวเปล่าแต่ว่าผมไม่ได้ยินไง นี่เฮ้ย เราว่าผมดักหน้าประตูดีกว่าวะทุกคน ผมว่ามันต้องออกมา ชั้นสองก็มีหน้าต่างด้วยครับป่ะผมว่าน่าจะเนียนอยู่นะ เดี๋ยวเราก็รอดักครับ เนียนไปครับทุกคน รอหน้าประตูมาเลยนะผมว่ามันน่าจะตกใจอ่ะมันเปิดปุ๊บมันที่ผมยิงนะ แล้วก็รอไปแล้วกันนะครับทุกคนไม่รู้ว่ามันจะออกมาเปล่า เฮ้ยเสียงเท้ามาครับ อ่าเปิดแล้วโอ้โหตัวเปล่าอ่ะ ตัวเปล่าอ่ะทุกคน เฮ้ยโอ้โหได้ระเบิดมาด้วยสวยเลย นี่ครับมันจะไปเรดไข่วะวะเนี่ย ได้ระเบิดถังมาสิบลูกครับแล้วก็เป็นกลมือ มันเอาตัวเปล่าออกมาเลยอะไรของมันวะเนี่ย ผมก็ รอดักแถวๆนี้ก่อนนะผมว่ามันน่าจะมาเพราะว่าทำระเบิดตกไง ได้ระเบิดมาฟรีเลย รอไปครับ ก็รอดักอีกรอบหนึ่งแถวๆนี้เนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะอยู่กี่ตัวในบ้านนะถ้ามันออกทีเดียว สองสาม ตัวนี่จบเลยทุกคน ก็ลองดูก่อนแล้วกันครับ โอ้โหมันไม่ออกมาว่ะทุกคนตอนนี้ผมก็ รอไปพักหนึ่งเลยครับ มาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ เอาระเบิดไปเก็บในบ้านแคมป์ก่อนดีกว่านะผมว่า เดี๋ยวเราจะทำตกไงเราก็ประมาทไม่ได้ครับ ไปเก็บก่อนดีกว่าได้มาฟรีเลยเนี่ยสิบลูก โอเค โอ้โหระเบิดถังสิบลูกครับ พวกนี้มันรวยว่ะ ถ้าไม่แบบว่ามีระเบิดต้นเกมนี่ก็ถือว่ารวยเลยครับทุกคนเพราะว่ามันใช้โต๊ะสูงนะโต๊ะสูงนี่ก็ อะไรเป็นพันเลยครับกว่าที่เราจะทำได้นะ มันรวยว่ะ เดี๋ยวถ้าเรามีของนี่ก็ไปเรดบ้านมันเลยครับ มาครับตอนนี้ผมก็ย่องอยู่นะ ยิงไปเลยครับ พวกมันก็น่าจะฟาร์มอยู่ครับก็แถวๆบ้านนี่เลยนะ โอ้ยิงไม่โดนเลย โอเค เอ้า อะไรมันบั๊กอะ ล้มแล้วยังมีเสียงปืนเฉยเลย ได้ลูกโม่มาครับ แล้วก็เป็นเกราะหนัง เมื่อกี้มันมีอีกตัวนะอยู่ไหนวะ นี่ มันแอบครับ นี่ โดนไปดิโอเคร่วง ทำไมพวกนี้มันไม่พาแบบว่าปืนกลมือออกมาวะหรือว่าจะหมดเลยนะ ได้แร่มาครับก็ เป็นพวกของฟาร์มครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าเป็นบ้านใหญ่แต่ว่า ไม่มีของนะ ไม่เอาของออกมาสู้เลยครับ พาแค่ปืนลูกโม่เนี่ย โอ้โหมันอยู่บนบ้านนะครับ นี่มันไม่กล้าลงเลยว่ะ มาเดี๋ยวเราก็ไปดีกว่าครับ ไม่รู้ว่าจะยิงไปทำไมนะมันอยู่บนบ้าน ไปครับเดี๋ยวเราก็ ไปเปิดการ์ดเขียวดีกว่าครับ ยังกับพวกนี้ไม่ได้อะไรครับมันเล่นบนบ้านอยู่เนี่ยไม่กล้าลงเลยไง ไปครับแล้วก็ไปเมืองข้างหน้าเลย อ๋อกล่องไม่มีนะครับทุกคน มันน่าจะมีคนเปิดเลยนะ แล้วก็กลับบ้านก่อนดีกว่าครับ แล้วก็ค่อยไปแบบว่าเมืองบน บอกเลยครับว่าเรามารอบเดียวนี่รวยเลยนะนี่ได้ทั้งระเบิดมาด้วยเนี่ยอะไรเกือบหลายร้อยเลยนะได้อะไรมาเนี่ยดูดิ ได้ สวยงามเลยครับ เราก็เก็บของในบ้านแคมป์ก่อนแล้วกันนะครับก็เอากลับไปทีเดียวก็ไม่ได้ครับกระเป๋าก็เต็มเลยไง ไปเดี๋ยวเราก็กลับบ้านก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมารอบสองแล้วกันนะครับสำหรับบ้านแคมป์เนี่ย มีคนยิงว่ะทุกคน ก็ ใกล้ๆกับบ้านเราเลยนะ ผมก็ขอกลับบ้านก่อนครับ ปืนก็ อยู่ในตัวของระเบิดเนี่ยยังไม่ถึงบ้านเลยนะ เดี๋ยวเราไปเก็บของไปปุ๊บเนี่ยเราก็ไปยิงกับมันเลยครับ อยู่ไหนเอ่ย ไม่เห็นเลยครับ เห็นแต่ศพเนี่ยแถวนี้โคตรเยอะเลย แต่ว่า คนเมื่อกี้มันหายไปไหนเลยวะ หรือว่ามันจะไปเลยครับ อ่า แวบแวบอยู่ในบ้าน มันเรดบ้านน่ะ บ้านหลังนี้เลยครับ โอ้โห ชุดเหล็กด้วยครับ ชิบหายแล้วผมเนี่ย เราจะเจาะได้เปล่าวะเนี่ย ชุดเหล็กกับกระสุนเขียวผมว่า ไม่ค่อยไปเลยว่ะ แล้วก็ปืนกลมือด้วย มาขอจัดก่อนครับ โอ้โห ทีละสิบหกเอง เออ มาดิ สิบหกแล้วไง มาดิเพื่อน อ้าว แล้วผมจะขึ้นไงวะเนี่ย มันแอบว่ะ ผมก็ขึ้นไม่ได้ด้วยนะ เฮ้ย โอ้โห ผมกดหมอบเฉยเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห เรา เราขึ้นไม่ได้ครับ ผมว่าผมก็ต้องล่อมันลงดีกว่านะ ไม่งั้นผมยิงไปปุ๊บเนี่ยไม่ได้ของแน่นอนอ่ะ โดนไปดิ ชุดเหล็กเลยไง เกือบตายเลยไง โอ้โห ยิงไม่โดนเลย มันมีมุมแอบว่ะ ยิงไปปุ๊บมันก็แอบหลังตู้นะ แล้วก็ปั๊มยาไปเลยครับ ชุดเหล็กครับทุกคน อยากได้ชุดมันว่ะ เราจะได้ไปเก็บเรียน ผมก็ต้องล่อมันลงแล้วกันครับ มาเดี๋ยวผมเจ็บปุ๊บเนี่ยผมก็จะไปแอบมุมบ้านครับ ผมว่ามันน่าจะตามมานะ มา ลองดูก่อนครับ ถ้าอยู่บนบ้านผมไม่ได้ของแน่นอน โอ้โหมา แอบเลยครับ เออนี่ครับที่เราต้องการร่วง โอเคผมได้ชุดเหล็กมาครับอุ้ยฟาร์มาสมาเฉยของดี ได้ฟาร์มาสไปแล้วครับ โอ้โห เอาเป๋าเต็มเลยนี่ว่า ของดีเลยครับทุกคนนึกว่ามันใช้กลมือนะมันมันใช้ฟาร์มาสอะ แล้วก็ทิ้งของไปเลยครับพวกแร่พวกนี้นะ โอ้โหฟาร์มาสสองกระบอกรวยเลย ชุดเหล็กโอ้โหเหล็กไม่เต็มด้วยนะขาดกางเกง อย่างน้อยมันก็ถึกอยู่ครับ นี่โยนทิ้งไปเลยพวกไม้เนี่ย ป่ะกลับบ้านนะครับทุกคน โอ้โหฟาร์มาสกับเกราะเหล็กสวยเลย ไปเลยครับรวย ทุกคนนะครับเมื่อกี้ที่ผมยิงมันได้ปั๊บเนี่ยแล้วก็ มันยังบวกต่อครับไม่รู้ว่าพวกไหนนะดูดิ โอ้โห ถล่มกันกันยับเลยเดี๋ยวนี้เนี่ย ป่าเลยนะผมก็เอาเป็นปืนกลมือมาครับ ไปไปเมื่อกี้ผมก็ไปรอบหนึ่งแล้วแต่ว่าผมตายนะพวกนี้มันหลายตัวมากเลยครับ สู้ไม่ไหวว่ะยิงอีกตัวเลยก็อีกตัวมา ไปที่รอบนี้เราก็จะไปแก้มือแล้วกันครับทุกคน มันใส่เป็นเกราะเหล็กด้วยนะผมยิงไม่เข้าเลยอ่ะกระสุนน้ำตาด้วยนะ ไปครับ อ่าเห็นตัวกระโดดแล้ว ใช่ตัวเกราะเหล็กปะ ไม่ค่อยเห็นเลยว่ะ นี่เมื่อกี้ผมตายตรงนี้เลยอ่ะ โดนพวกมันลุมครับสองสามตัววิ่งมา ไปครับเดี๋ยวรอบนี้ผมก็จะไปหน้าบ้านมาเลยอ่ะ เราจะบุกถึงที่ นี่ดักหน้าบ้านเลยครับ วันนี้ผมไม่รู้เป็นไรครับตอนที่ผมยิงนี่ปุ๊บเนี่ยมันก็ มันจะหน่วงครับหรือว่าเป็นแหลกนั่นเองนะเป็นไรวะเนี่ย หรือว่าเน็ตเราไม่ดี ก็ ยิงไปเลยแล้วกันนะครับตายก็ตายนะ นี่เราก็จะดักหน้าบ้านเลยครับ ไม่ออกมาใช่ไหม รอตรงนี้เลย พวกนี้มันรวยครับใช้ฟาร์มาร์ทเลยก็เกราะเหล็กเลยนะ รวยจริงอ่ะบ้านก็ไม่ค่อยใหญ่มากนะ หรือว่าบ้านมันจะซ่อนรูปวะข้างในอาจอาจจะเป็นเหล็กคายก็ได้ แล้วก็ มา เรียกเลย ไม่พูดเยอะครับ มันจะออกมาไหม อ่ามันมาเลยครับโอ้โหไวมากเลยไปครับ โอ้โหหน่วงอีกแล้ว โอเคโดนอยู่ โอ้โห ร่วง จะบอกว่าเพื่อนอ่ะนี่ไง เพื่อนเพื่อน นี่ครับเพื่อนมันมาอีกแล้วเมื่อกี้ก็แบบนี้ครับผมยิงไปปุ๊บเพื่อนมันมา โอ้โห อุตส่าห์ยิงได้ ร่วงเลยเรา มาก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ทำแค่กลมือไปตกเองไม่ต้องเสียดายครับ ทุกคนนะครับตอนนี้มีคนแบบว่าวิ่งอยู่รอบบ้านเราเต็มไปหมดเลยครับชิบหายแล้วบ้านเราจะโดนปะเนี่ย เราก็ลองออกไปดูนะครับ โอ้โห โอ้โหดักอยู่หน้าบ้านเลย ผมก็ ไม่มีเหล็กจะอัพบ้านด้วยนะชิบหายแล้วครับ คือถ้าบ้านเราโดนตอนนี้กูบอกเลยครับว่ายับแน่นอนอ่ะแค่ผนังอ้าว เรียบร้อยครับ โอ้โห เอาไม้ไม่ทันว่ะ ดูดิสามคนเลยอ่ะ นี่ครับ โอ้โหสวยงามเลยบ้านเรา เฮ้ยตอนนี้ผมก็เกิดใกล้บ้านด้วยในเราก็จะลองไปดูครับ โอ้โหเมื่อกี้ผมเอาไม้ไม่ทันว่ะแต่ว่า จะอุดตอนที่มันเรดอะ เฟลเลยว่ะทุกคน นี่ ลองไปดูครับเดี๋ยวพวกนี้เราก็ต้องจัดคืนอ่ะ มันกล้ามาเล่นว่ะมันมาสามคนผมสู้ไม่ได้เมื่อกี้อ่ะออกไปปุ๊บนี่ตายอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเราก็พาเพื่อนมาครับนี่ปาร์ตี้มาไปถล่มพวกมันน่ะ มาเดินไปดูบ้านครับว่า บ้านเราจะเหลือไหมตอนนี้มันก็ จัดตู้บิวเราไปเลยนะ ผมไม่มีเหล็กว่ะเมื่อกี้ตอนที่ผมจะอัพอ่ะ เสียดายด้วยว่ะ บ้านเราก็กำลังเกิดเลยนะ นี่พวกนี้มันก็ยังยิงอยู่ ไปครับลองไปดูบ้านนะ โอ้โหยับเลย นั่นนี่ครับข้างหน้าเลย เดี๋ยวรอบหน้าผมจะปาร์ตี้มาครับเลยก็ไปหาบ้านมันเลยก็ไปถล่มคืนนะครับ มีตี้แล้วห้าวครับพวกนี้เนี่ยเดินมาบ้านเราสองสามคนเลย ป่ะเราไปดูครับว่า มันยังอยู่เปล่า ตอนนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะครับปืนก็ไม่มีเลยนะ อาร์ ไอ พี เลยบ้านเรา เฮ้ยตอนนี้มันก็ยึดบ้านเราไปเรียบร้อยเลยครับ ก็ช่างมันนะครับ คือถ้าผมเล่นต่อนี่เราก็จัดเลยแล้วกันนะครับนี่ไปหาบ้านมันนะ แล้วก็ไปจัดที่รังครับ เราก็จะได้อิ่มเลย ตามนี้ครับ นี่ยังอยู่ในบ้านด้วยนะ เฮ้ยที่ผมเขาเอา quest ไปปั่นพวกมันดีกว่าวะนี่ เอาระเบิดครับ เออ ไประเบิดไปนะครับ ปั๊บ โอ้โห มันไม่โดดลงมาว่ะ คือถ้ามันโดดลงมาปั๊บเนี่ยโดนระเบิดไปเลยนะ ก็ตามนี้เลยครับสำหรับบ้านเราวันแรกครับ ก็ โดนพวกไหนไม่รู้ครับ มาแบบมาเรดบ้านนะ จบเลย ยังแบบว่าไม่ทันอัพบ้านเลยนะ โอ้โหบ้านยังเป็นหินอยู่เลยอ่ะโดนละ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับมาตรฐานวันแรกครับ ก็ตามนี้เลย เข้ามานี่ก็ยับเลยครับบ้านเรานะไม่เหลือเลย เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปการเล่นแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ก็รอติดตาม part หน้าครับว่าผมจะได้แบบว่าไป raid คืนพวกมันหรือเปล่า โอเคครับไปครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ